เออวันนี้ผมอยากเสนอเมนูครับผมขนมที่บรรพบุรุษผมได้ทำไว้นะครับผมในสูตรพิเศษที่ผมคิดค้นขึ้นมา ต่อยอดจากเอ่อปู่ย่าตายายผมนะครับผมนี่ครับนี่เราผสมเข้าไปครับผมไม่บอกสูตรแล้วครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีสีเขียวนะครับผม อ่ามาสีเหลืองอีกเลยครับมาสีเหลือง อ่าลองดูลองดูโอ้ยอยากจะกินแย่แล้วรอนานแล้วอยากจะกินแย่แล้ว ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวผมขอผสมก่อนสูตรก่อนนะเอาใส่ไปใส่ไม่รู้อะไรมั่งละใส่ไปนะอะไร อะไรใส่ไปอีกเอออะไรอะไรอะไรนะขี้มือผมด้วยนะแหมแน่นอนเลย กลมกลืนกันดีจะได้เกินนะนะรสชาตินะรับรองอ่าใส่สีแดงลงไปก่อนอ่าใส่สีแดงลงไปนะมึบไปเนี่ยผสมแล้วนะผสมนั่นเนี่ยสูตรพิเศษผมเลยแหละ นี่แน่นี่เนี่ยนี่แน่ต่อยอดจากบรรพบุรุษอ่ะชิมดูก่อนเนี่ย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เอาแล้วนะ อ่าแล้วพร้อมกันหรือยังพร้อมกันเลยขอคนแป๊บนึงนะขอคนแป๊บนึงนะอือแข่งกำลังนาทีแหละอ่าละเอานะเอาใครจะคนแรกก่อนนะใครจะคนแรกก่อนลองดูก่อนนะถ้าขี้แตกถ้าขี้ไม่แตกไม่ต้องจ่ายตังค์เอาละชิมก่อนเลย โอ้โหอร่อยจริงๆครับโอ้โหโอ้โหประทับใจจริงๆอร่อยจริงโอ้โหจริงๆผมผมแล้วเลยมามาคนที่สองมาใครอยากขี้แตกมาเลย คนที่สองมาเลยอ่ามามามาชิมดูสิ โอ้โห อร่อยจริงๆครับผมโอ้ยไม่น่าเชื่ออร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับโอ้อร่อยไอ้ฉันลองมั่งไอ้ฉันลองมั่งเออเออเอาขอขอขอหน่อยครับขอหน่อยขอลองเฮ้ยพ่อหนุ่มไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มันไม่อร่อยอย่างนั้นมามากินขี้มือผมนี่นี่นี่ตามนี้เลยตามนี้เลยอ่ะกินเข้าไปนะอืมเอาคนถ่ายรูปเนี่ยถ่ายกล้องชอบไหมล่ะเอาลองดูชิมดิว่าจะกินไหมเออ เออกูจะแดกลงไหมเนี่ยโอนเล็บกระดำด้วยโอ้โอ้คิดดูก่อนนะเออกูจะแดกดีไหมเนี่ยเออเออโอ้เอาไว้ก่อน เออเดี๋ยวแม่งมีห้องน้ำ ขี้แตกทำไงอ่ะเอาเอาชิมดูลูกสาวพี่สาว อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆเห็นไหมเห็นไหมก็อยากชมผมว่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นแหละอืมคุณน่าจะลองชิมดูนะเอานะอ่ะมาใครจะเป็นคนร้ายตายไป ใครจะเป็นคนร้ายตายไป อ่ะอ่ะมาเอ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 าลองชิมดูนะพนมอ่ะเอาไปเอาไป โอ้โห อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงครับอืมไม่อยากพูดเลยอร่อยจริงเออโอ้โหอร่อยจริงๆรสเลิศจริงๆเลยครับโอ้ อยากให้ชิมอยากให้ชิมครับผม เห็นไหมล่ะผมชิมให้ดูนี่ เห็นไหมส่วนผมเนี่ยอร่อยอยู่แล้วปลอดภัยหายห่วงอืมไอ้ฉันกอกอีกนิดนึงไอ้อยากอยากจะมาโถอยากทำไมเล่าเออจะกินต่อ อืมเออโอ้อืม กระป๋องสีใช่ไหมเนี่ยถังสีใช่ไหมเนี่ยโอ้คนกัน